ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีปิดนะครับ sms เสียตังค์นะครับ sms ดูดเงินหรือ sms ขยะนะครับข่าวดูดวงนะครับแล้วก็ แบบอื่นๆนะครับที่เราไป กดนะครับเผลอไปกดนะครับแล้วมันดูดเงินเรานะครับดูดเงินเราอย่างไรนะครับเมื่อไหร่ที่มีการเติมเงินนะครับ พวกนะครับข้อความนะครับที่เราสมัครสมาชิกพวกนี้นะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าเราไปสมัครสมาชิกนะครับแค่เรากดลิงก์หรือเรากดตามที่เขาบอกนะครับ นั่นคือการสมัครสมาชิกนะครับเมื่อมีการสมัครสมาชิกนะครับเขาจะเก็บเงินเราเป็นรายเดือนนะครับเมื่อเรายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับแต่เราเติมเงินเมื่อไหร่นะครับเขาจะมีการหักแบบอัตโนมัตินะครับบางคนก็จะสงสัยว่านะครับมือถือของเราเติมเงินอยู่ดีๆแล้วเงินหายได้อย่างไรเราไม่ได้โทรนะครับก็เพราะว่านะครับ sms พวกนี้นะครับดูดเงินของเรานั่นเองนะครับวันนี้นะครับนายช่างจนจะมีวิธีนะครับยกเลิก sms ทุกเครือข่ายนะครับและก็มีวิธียกเลิกแบบถาวรมาฝากเพื่อนๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วิธียกเลิก sms พวกนี้ยกเลิกอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับทุกเครือข่ายนะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับกดไปที่เมนูโทรศัพท์มือถือนะครับเมนูที่เราโทรนั่นแหละครับ เราจะโทรหาใครกดแบบนั้นแหละครับแล้วกดที่ปุ่มกดนะครับแล้วให้เพื่อนๆกดนะครับ ดอกจันนะครับ137นะครับแล้วโทรออกนะครับโทรออกแล้วทำการนะครับกดตามโอเปอเรเตอร์ที่พูดนะครับให้เรากดยกเลิก sms ที่เสียเงินทั้งหมด นะครับแล้วก็ยกเลิก sms ที่ไม่ได้ส่งจาก นะครับ จากเครือข่ายของเรานะครับไม่ได้ส่งจาก ดีแทค ไม่ได้ส่งจาก TrueMove ไม่ได้ส่งจาก AIS หรือค่ายอื่นๆที่เราใช้ซิมนั้นๆนะครับยกเลิกออกให้หมดนะครับ พอเรายกเลิกเสร็จปุ๊บนะครับจะมีข้อความมานะครับว่าเรายกเลิกเรียบร้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเล่นเล่นไปนะครับเล่นไปเล่นมานะครับ เราเผลอไปกดอีกนะครับมันก็จะสามารถนะครับ ดูดเงินของเราอีกเช่นเคยนะครับ sms พวกนี้บางทีอาจจะมากับ Facebook นะครับ LINE หรือ เว็บต่างๆนะครับที่เราเข้าไปนะครับมันจะเป็น pop-up มาแต่เราก็ดันไปกดนะครับกดปุ๊บนะครับถือว่ายืนยันนะครับสมัครสมาชิกก็จะดูดเงินอีกนะครับแล้วเราก็นะครับ คิดว่าเอ๊ะเรายกเลิกไปแล้วนะครับแต่ทำไมมันดูดเงินอีกก็เพราะว่าเราเผลอไปกดนั่นเองครับ ต่อมานะครับวิธียกเลิกแบบถาวรนะครับยกเลิกข้อความที่เสียเงินที่เราเผลอไปสมัครสมาชิกแบบถาวรนะครับคลิปนี้นะครับนายช่างจนหามาได้แค่ AIS นะครับสำหรับใครที่ใช้ซิม AIS นะครับให้ทำตามนี้นะครับ ให้เรากดดอกจันนะครับ731นะครับสี่เหลี่ยม ดอกจัน731ดอกจัน1สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ โทรออกไปเลยปึ๊บแบบนี้นะครับ ปั๊บนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ วิธีนะครับเราก็จะสามารถนะครับ ยกเลิก sms เห็นไหมครับ หมายเลขของคุณได้ปิดรับบริการเสริม sms ที่เสียค่าบริการ แบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ หากต้องการเปิดอีกให้กดดอกจัน731ดอกจัน2สี่เหลี่ยมนะครับ เราถ้าใครอยากเปิดก็กดตามนี้นะครับแต่ถ้าใครกดแบบนี้แล้วนะครับเราก็ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะไปกดลิงก์อีกนะครับไปกดผิดกดพลาด นะครับเมื่อเราปิดแบบนี้ยังไงเราก็ไม่สามารถ รับ sms พวกนี้ได้ นั่นเองนะครับถ้าใครที่ใช้ซิม AIS นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับที่ทาง AIS ได้ ทำแบบนี้นะครับได้ทำแบบนี้มานะครับแต่ค่ายอื่นๆนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ แต่ถ้าใครใช้ AIS ให้กดตามนี้เลยนะครับดอกจัน731นะครับดอกจัน1สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับแค่นี้นะครับก็ปิดแบบถาวรไปเลยนะครับกดพลาดยังไงก็ไม่ได้พอเราปิดเรียบร้อยนะครับยังไงก็ไม่เข้านะครับยังไงก็ไม่สามารถดูดเงินของเราได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้ซิม AIS ใน AIS นะครับก็กดตามนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ใช้ซิมอื่นๆนะครับก็กดดอกจัน137ไปก่อนนะครับแล้วยกเลิกข้อความที่เสียค่าบริการทั้งหมด ไปก่อนนะครับแต่ไม่สามารถปิดได้นั่นเองนะครับถ้าใครที่ใช้ AIS ก็สามารถปิดได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้ามีค่ายไหนที่ นะครับทำวิธีนี้ออกมานั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ คลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปปิดนะครับ สวัสดีครับ